สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลําเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มาโอนอวดหน้า โทรศัพท์พี่น้องเฮาอีกแล้ว มากับบรรยากาศยามเช้าเมื่อคืนฝนตกลิ้นพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกลิ้นจิ้มจี้จิ้มจี้จิ้มจี้หลังจากที่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนตับแตกเลยเมื่อคืนนี่ฮ้อนชนิดที่ อาจารย์ได้อาบน้ำสามเที่ยยังบ่ทันได้นอนหลับอยู่ พันโดดก็ลุกไปอาบน้ำพันหล่นก็ลุกไปอาบน้ำบัดนี้เดึกๆมาจากหน่อย ฝนตกลิ้น จะค่อยนอนได้ สัวสัวสิอันนี้เรา เย็นเสื้อว่าเย็นพอ นอน หลับดีพัดแจ้งก่อน <laughs> แต่ตอนนี้อาจารย์ตายเฮ็ดอีหยังเนาะกูกูเกลียๆข้างใน ตื่นขึ้นมาชงกาแฟไม่กินแล้วมันค้นไปใส่เนาะบัดนี้ พาเลาะเข้าไปเบิ่งทางใน เท้า เท้าเอ้ย เฮ็ดหยังเนาะเนาะกูกูเกลียๆอยู่ เห็นเพิ่นว่าเตรียมตัวเด้อเจ้าว่าซั่น ส่งกาแฟแม่แม่ลำเภากินแล้วเตรียมตัวเด้อเจ้าว่าซั่น เลาะกัน <laughs> เอา เฮ็ดหยังพออีหยังบาดนี่ป๊าดคนหยังออกมาบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
เออเจ้าคนหยังออกมาบัดนี้ป๊าด
เดินทางไกลพี่น้อง
เอเลี่ยอยู่บัดนี้จักมันหยังเบิ่งผลออกมาด้วยละกล่องเอเลี่ยอยู่ โอ้ยนอหึ
เตรียมตัวเดินทางพี่น้อง ของของของ
นะ
อุปกรณ์การทำมาหากินแต่เดินทางไกล
เออเจ้าคนยังมาหยองไปเนี่ยเต็มเนี่ยเต็มอยู่ทั้งนั้นนั่นน่ะเต็มเอเลี่ยอยู่
ว่ามันยองซื่อๆดิ น้ำหากิเลส
น้ำหากิเลสใส่
กิเลสมันออกนี่ไหมนี่ของกิเลส
โอ้ของ
ของกิเลส ของกิเลส
<laughs> โอ้แล้วมั่งของออกมาเอเลี่ยอยู่น้ำหากิเลส
เมียนขนของขึ้นรถพี่น้องขนของขึ้นรถ
โอ้ โอ้ขังกิเลสไว้นี่มันออกมาก็เลยน้ำหามันบ่
เมียน
ก็เลยน้ำหาตัวกิเลสน้ำซอกน้ำมุมป้า
เมียน
จะมาขนยังออกมาแนวบางเนี่ยเอเลี่ยอยู่
น้ำหากิเลสนี่ เป็นเจ้าของแซวแซวอยู่
โอ้ยมันไตเขาน้ำมุมน้ำหยังแต่เบิ่งเด้อบัดนี้หมดที่จอมัน มันหยังบัดนี้
อุปกรณ์ นี่นี่ของอ้ายชายเราเฮ็ดมาให้มาฝาก
ของอัน ลูกสาว
ลูกสาวบ่
อยู่ศรีราชาจำได้อยู่เราอยู่ศรีราชา
โอ้โอ้โอ้แม่ สิได้ใส่
เราเฮ็ดมาฝาก
สิได้ใส่งานนะบัดนี้
อันอีกถุงหนึ่งที่
อีกตัวหนึงเป็นคล้ายๆแบบนี้
แมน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 เรามาให้ตั้งแต่โดนแล้ว
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก แม่นครับ
หอก็จินี่ใครมันได้ใส่งานก็ไม่แน่เนาะเที่ยแรก
แม่นแม่น
<laughs> แต่ว่าถุงนั้นได้ใส่ดูอยู่
ตัวนั้นใช่ดูดูหน่อยใช่
ถุงหน่อย โอ้โอ้มื้อนี้สิไปใส่ก็บอกพี่น้องเฮา
มาสิ โอ้ยขันหลังตัวเด้อพี่น้องอาจจะพาพี่น้องเขาเดินทางไกล
ไก่
แม่นไกลซ้ำใดนั่นได้พี่น้องเขาติดตามตอนต่อไปนะครับ
โอ
ว่าอาจารย์ไตก็ไม่น่าพ่อสิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
้ โอ
นะครับถ้าพี่น้องเข้าไปอ่าท่องยุทธภพ
้
สิไปท่องทางใด
<laughs> หาอยากหากินพี่น้อง
นะพี่น้อง หาอยู่หากินนะครับชีวิตแบบ
หาอยู่หากิน
อ่ายังล่ะเพิ่นเอิ้นแบบว่าความสุขที่หาได้ด้วยตัวคุณเองนะครับพี่น้องได้พาพี่น้องเข้าไปอ่ากินข้าวปลา
<laughs> เข้าป่าหากินข้าวน้ำ
หากินปูกินปลา
บ่ บ่แม่นป่าเด้มื้อนี้สิลง ลงน้ำ
โอ้สิลงน้ำโอ้
สิลงน้ำเอ่อหลังจากกินข้าวป่ามาหลายมื้อแล้ว
โอ้โอ้คือ แม่แม่แม่คือตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์
<laughs> พี่น้องเขาว่าเห็ดหยังออกดีบ่ว่าซั่น มันออกบ่หลายมื้อตัวพี่น้องมันเป็นเห็ดละโงกยูคา
แม่แม่ แม่แม่
เห็ดละโงกยูคามันออกสองสามมื้อนี่ล่ะ
มีมีหลายอย่างนะพี่น้องมืออุปกรณ์ที่เตรียมไปนะครับนี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่
อิหยังบัดนี้ โอ้นั่นๆๆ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 โอ้ยกิเลสเพิ่นออกให้แล้วว่าซาสู้ซาเซวอยู่พี่น้องเบิ่งเพิ่นม้างของออกมาหากิเลสเพิ่นดูพุ่นน่ะจักอันใดเป็นอันใดคนออกมาอันซอกหากิเลสเพิ่น
นั่นนั่นเห็นบ่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ซื้อกิเลสไว้แต่มื้อวานนี่นะสายซื้อมาไว้ให้
เอาแกซื้อมาให้นะครับ
ก็เลยสิพากันไปใส่เบ็ด
พาพี่น้องครับไปอันนี้
ใส่เบ็ด
อันนี้ดาวใหม่ๆสดๆร้อนๆนั่นนี่พี่น้องได้พี่น้องครับเบิ่งกัน
ป๊า ด
เนี่ยช่วยช่วยช่วยพี่น้องก่อน้
โอ้โอ อ่อนออก ออกของใหม่สดๆอืม
ในนี้ ด่างพี่น้อง สี่เซนห้า
เออด่างสีแสนน่ะ
สดๆร้อนๆเลย
จุ่มน้ำแล้วตอนนี้
ยังยังยังถือกินเจ๊กอยู่ถือกินเจ๊กอยู่นะครับว่าท่านในลงน้ำเดี๋ยวสิแต่งซะก่อนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นพร้อมใส่ลูกไว้ให้แล้วอันนี้สี่เซนห้าสามสิบตา ได้ยินว่าพี่น้องบ้านเฮา เพิ่นไปเมื่อคืนว่าน
อืม
เพิ่นว่าด่างสี่เส้นหาเพิ่นว่าถือดีดีว่าซั่น
โอ้
ก็ได้อยู่บ่ได้ก็ได้สิพาพี่น้องครับไปเที่ยวไปไปสัมผัสด้วยตนเองว่ามันสิแม่นบ่
ค่ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เจ้าของสิเป็นจังได
เพิ่นได้หาบได้หามเจ้าของสิได้กี่ว่าซั่นเด้ คือตอนนี้คือเตรียมเบ็ดกับด่าง
<laughs> ไป
เบ็ดด่างแล้วก็สะดุ้งในลำเภาแต่ตอืนนี้สิขนของขึ้นรถก่อนนะครับพี่น้องเฮา
อ ม ให้เตรียมขึ้นไว้ทั้งรถเตรียมไว้ทั้งรถ
แม่นนะครับขนของขึ้นไปทั้งรถนะครับ อุปกรณ์โอ้เพียบเลยนะครับพี่น้อง
<laughs>
เนี่ยด่าง กระตา
ป๊าดทั้ง
กระตาสามมอง
ด่างทั้งเบ็ด
นี่ครับ
ทั้งของ
นี่ครับ
ของสองหน่วยสามหน่วยโอ้ยเนาะป๊าดถุงสองอันสามอันเอามีฮอดมุ้ง
มันมุ่ง
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังมุ้ง
กัดยุ่งตัว
เตี๋ยโอ้คือเบื่อยุง
แม่นแค่ยุ่งบื้อดอกแนวกินน่ะ กินกันบื้อ
<laughs> ไป
บ่แม่นของแนวกินคนเด้เอ้ยบ่แม่นแนวคนกินแนวกินคน
แนวกินคน
แนวกินคนบื้อ
ไป
มา
โอ้ ยมั่งของออกมามัดแล้วแล้วมัด อันนี้เด้อเจ้า มั่งมามาเมียนเด้อเจ้าของมาเมียนแต่ว่ามั่งดีดี
จะสนุกมากขึ้นใจรถไหนแม่ลำเผาไป
<laughs> โอ้ยอีขาวหน่อยสิออกงานอีกละ เตรียมมาเตรียมมา เพิ่นน่ะ แอด
อุปกรณ์เสริม ถอยได้เงี้ยได้นี่เงี้ยได้ เงี้ยได้นี่
<laughs>
อันนี้ก็มั่งออกมันจังบ่ดังกองแรงกองแรงกองแรง
เออแต่สิเฮ็ด แต่สิเฮ็ดมันประกอบได้ซุอย่างนั่นล่ะ เอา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 สิไว้ได้บ่บัดนี้
ขวางพันยังอยู่บัดนี้
<laughs> สวกตา สวกตาหมู่ซะเอาขึ้นสูงๆพุ่น
ไม่เคยอยู่นี่
<laughs> ยัดขึ้นสูงๆมึงดู
เอามา
นี่ เอาด้านนั้นด้านนั้น ด้านเออนั่นแหละ <laughs> เอ็นแหละถูกต้องแล้ว
ฮะ
ถูกต้องแล้วไว้หั่นล่ะ
คือไว้เราเอง เอามา
<laughs> ไปถนัดทั้งบอกหมู่เนาะ
เอ้ยเนาะ ล่าสุดเลย
<laughs> ลาว่าติโอ้ยมันไก่ลาแล้วพ่อข้อยเอ้ย
เออ แต่เราไม่เงี้ยภูเขา
<laughs>
เนาะ
โอ้ยเนาะ ให้ซอยเหลือบ่นี่
ว่า ว่าไม่ได้ช่วยแล้ว
<laughs>
หลายเก่งอยู่อ้วนนะ
เฮ็ดเป็นต้องไว้บัดนี้แสดงว่าหม้องหันเป็นต้องเป็นหม้องอันนี้ต้อง นั่นโอ้คือดีแท้ว่ะ คือดีแท้หวา คือดีแท้หวา <laughs>
ยังให้เพิ่นเพิ่นปัญญายกสะดุ้ง เนาะ
อืม
เออโอเค
อึบบับอืมเรียบร้อยเอาสาดไปนำแหน่เด้อกะเที่ยได้ปูกินข้าว
พาพี่น้องเข้าไปกินข้าวปลา
<laughs>
นะครับ สบายสบายนะครับพี่น้อง
ไปเรื่อยๆต้องเลงต้องเลงต้องเลงไปพี่น้อง
นะครับต้องลิงต้องลิงไปนี่แหละ
ในช่วงที่ว่างงาน ในช่วงที่ว่างงาน
นี่
นี่
นะมาต้องเริ่มก่อน ขนของขึ้นรถ
มัดไว้มัดไว้ เอาของเอาหยังเตรียมขึ้นไว้ซื้อพี่น้องยามไปมันยังบ่ลืม ยามไปจังบ่ลืม วางไว้ซื้อก่อนก็ได้ดอกโอเค เอาบวกเอา
เอาเอาเอา
ขึ้นไปเด้อ
มีแต่อันนี้โวนท่าได้ยกก็ได้เลยนี่
<laughs> ไปว่าเราจะจับต้องมัดเอาสิ <laughs> ขนของเอาออกมา
เนี่ย
ก็บ่ได้ยากเด้อข่อยน่ะ
โอ้ยเนาะ พี่น้องให้ว่าอยู่เนี่ยแล้วมีน้ำพอกวิตามินอยู่
<laughs>
เอาเกลือบูดใช้น้ำกัน
ขนของเอาขึ้นมาบ่ยากจักเม็ดข่อยน่ะ ข่อยสิเอาเกือบอันนั้นพุ่นเด้อพ่อ
ฮะ
ที่เป็นอัน
อันนี้ก็เอาไป
ตีโอ้
ต้องเอาไป เอาไปก็ไหลต้องเอาไป
อันที่เป็นอันทุบขึ้นสูงๆอะนะสิไปเอา <laughs>
นี่สิเริ่ม
อืม ร้านแม่ยายกงก็มียี่สิบห้าบาท <laughs> พาพี่น้องเราไปเที่ยวหาเลาะ อย่าลืม ให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณผู้ ติดตาม ให้กำลังใจแม่ลำเภา กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาโอ้ยจะแม่นแม่ลำเภาดีใจแฮงสำหรับความฮักความแพงพี่น้องมีให้ ออกมาพอออกมา อ่า <laughs> อีแม่บ่ยากเด้
แผนกคนพี่น้อง
เออแผนกขนบ่ยาก
แผนกคนแผนกคน
เด้ เอาแผนกขนต้องแม่ดูกับอีน้องสาม คนละคนติ
คนละคนคนละคนคนละคน
<laughs> คนละคนคนละคน <laughs> เอามันครบ เอามันครบเอามันครบ เอา
อาสาขึ้นใจครับพี่น้อง
อาสาดขึ้นใส่
เนี่ยนะครับเอา คลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮาคลิปสำนี้เฮาไปพ้อกันอยู่
ค่ะ
อ่ายุทธภพ อยู่อาณาบริเวณที่จะพาพี่น้องเฮาไป
<laughs> จ้าเตรียมตัวเดินทางแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้
แม่นะครับเอาติดตามว่าแม่น้ำพระอาจารย์ตายสิเพศยังไงพี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน
ค่ะ
ขอบคุณความฮักของแม่พี่น้องเฮาที่บ่ถิ่มบ่ปาแม่น้ำพระอาจารย์ตาย ขอบคุณเป็นอย่างหองครับพี่น้องครับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้หูสู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ